เฮ้ย พูน
อืม
เฮ้ย เอ้ย พูน เฮ
อืม้
ย
เอาผลงานมื้อนี้ก็ หอบกลับบ้านแทบบ่ไหวแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีรอบสองของวันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้จ้ะพี่น้องหลังจากเฮาบ่ได้ซับสิบมื้อเนาะพอปามีเนาะ
ครับผมพี่น้องหลายคนก็ทักเข้ามาถามเนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าหน่อไม้บ่ยาวเลยบ่เพิ่นว่าครับพี่น้อง
ไปจ้ะมาเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้องสีสันสียาวส่ำใด คิดว่ายาวแท้จ้ะพี่น้องเพราะว่าฝนก็ตกดีเนาะ
ครับผม คิดว่าเอาเมื่อบ่เบิดดอกครับมื้อนี้
บ่มีแนวใสเนาะ
ครับผมปล่อยไว้เหิงแห้งครับพี่น้อง
แม่นเบิดจ้ะ สิบมื้อเฮาก็ค่าหาปลาหาเห็ดเนาะ
ครับผม
อืมขาแข็งจ้ะ พูนอุ้ย เฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
แกงคือสิ คักเลยเนาะ
จ้ะก็สิได้แกงอยู่ดอกเพราะว่าเฮา
มื้อนี้บ่มีออเดอร์เด้อครับ สับกินเองเนาะเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ครับปล่อยไว้เพิ่นก็ขึ้นลำครับยาวเนาะ
จ้ะ จ้าพูนพี่น้องเบิ่งจ้ะ
ได้หลายครับ หน่อเดียวนี่
ผู้ใดอยากได้ก็
เหลือหม้อครับพี่น้อง
สั่งมาเนาะพ่อปามีเนาะ แม่ปามีก็สิซับให้จ้ะ เฮ้ย เอ้ย
อืม
นี่ พี่บ้านเอ้ยมีแต่หน่อไม้ <laughs> อุ้ยสองตัวนี่ สองสองสอง สองหน่อจ้า เฮ็ดจุรุจิริอยู่เนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม ได้ที่แล้วเอาเลยบ่
เดี๋ยวเอาออกดีๆก่อน
ก็มองเฮาทมไว้แล้วเนาะ
แม่น ต้องใส่แตกหมองเฮาซับ มาบ่แม่แท้ โว้
จับสองเลยดีละ
อืม ผ่าตัวนี้ทีละนี่ อ้าว
ครับเนาะ
ครับพี่ตุปุตุปิอยู่พี่ มึงจ้ะพี่น้องใครมันทำมาตอนนั้นก็ นั่งลิ้นเนาะ
แม่นครับ
คุณยายเพิ่งไปเฮ็ดน้ำใหม่สม ใส่ขวดจ้ะ
บ่ต้องเลิกแห้งดอก เพราะว่าเพิ่นขึ้นสูง
อืม
ยังอ่อนอยู่บ่
ยังอ่อนอยู่งาน มีอีกแล้วนะ
เป็นหน่อหน่อยเนาะ
จ้ะ อืมนอนนี่จ้ะ
ออกไกลก่อครับพี่น้อง
เกิดไก่กอจ้ะ เกิดไก่กอนี่ ขุดเอาได้เลิกจ้ะ ตามปกติ เอาเป็นเตาบ่พอผม
จังหวะ ออกจากต่อซับนี่เนาะ
แม่นออกจากกอตอเฮาสับ
ตั้งเทเลเทเลอยู่ครับพี่น้อง
เทเลเทเลเลยจ้ะพี่น้อง เอ้ย เอาเลยบ่
เอาเลย ต้องซับออกครับอยู่รอบนอก
ตัวนี้เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวสิเข้าบ่ได้ครับพี่น้องคันเพิ่นเป็นลำ
นี่ ขันซ้ำสีแกงนี่ กอเดียวเนาะ
ครับผม
นอเดียวแม่จ้ะพี่น้อง
เอาเกือบขาดก่อน อืม ทางไหนครับ
นี่นี่เอาสิมา
นี่ก็แม่น
แม่น
เออ
มันซับเพลงแตกที่ละน้ำใหม่
มองเฮาซับเก่าเนาะ
จ้ะ
มองเก่าเฮาซับ
<laughs> ตืมถือฝนแน่บ้านนี่เว้ย น้ำแตกโจะโจะพูนอีกข้างใน
ขาต่อเพิ่นบ่
แม่น ใส่แนวนี้น่ะ อุ้ย อุ้ยยังอีก
ยังอีกบ่
ยังอีก
สับได้บ่
ได้
มองหยัดสกีดออกแน่เนาะ
จ้ะ หน่อไม้บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังจ้ะ หน่อไม้ธรรมชาติจ้ะพี่น้อง
นี่อีกเนาะ ได้บ่นั่น
นี่บ่
มีทางมีทางซับบ่
นอนนี่บ่
ติดเนาะ
ว้าย อืม
ก็เดียวเนาะบ่ทันหลอบอยู่ครับ <laughs> บ่ทันหลอบครับพี่น้อง
จุ่มเดียว จุ่มเดียวจ้ะ
เอ้ามีอีกว่าทางหน้า
เดี๋ยวท่านยาวปานใด เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเนาะ
จ้า
เทรวมกันไว้ก่อนครับ ใส่
ก้อนนี้ได้ สี่เลยจ้ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าหน่อจ้ะพี่น้อง เอามาเบิ่งกอขางนี้เนาะบัดนี้
ก็ทางขางครับ ยื่นถ่ายคือเก่าครับพี่น้อง
ยืนสาบลาบเนาะพอบะหมี่เนาะ
ครับผม
หน่อไม้มันนี่ยืนสาบลาบเลยจ้า เฮ็ดหน่อไม้ส้มไปกินยามปลาลงลีลงตอนก็ได้เด้อจ้ะนี่
ปล่อยไว้ก่อนก็ได้นะประมาณ
อันนี้นี่เนาะเอาแต่หน่อใหญ่เนาะ
อ๋อ
ก็อย่าขุดนี่แหละเคยขุด
เพราะว่ามันเกิดหลายเลยแห้งซับแห้งแตกครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ เฮ้อ
อืม แม่นสิได้เอาน้ำกันซะบ่
ว้าว พูน
อือ
เอ้ย
อ่ะถมไว้ก่อนครับ
นี่ มันนี้มีแต่แบบสวดๆจ้ะ
ตัวนี้ติดต่อเนาะ กรีดบ่แม่นปะนี่
ได้อยู่ ผู้ พี ขาดแล้ว ได้แล้วจ้า อืม
สีปัวปัวขึ้นนี่แม่นบ่
นี่บ่ โอ้ยแม่น มันเป็นปวกได้หมด โย ขาดได้คือบ่ออก
ขาดบ่ทันเบิด
บ่แม่นติดนี่นี่
โอ้เพิ่นออกมาแต่ทางพุ่น
แม่น น่ะ มึงเนี่ยจ้ะพี่น้อง
เราก่อนเฮาบ่เห็นเนาะ
จ้ะ หน่อไม้ส้มจ้ะหรือว่าเอาไปเผาเนาะเพราะว่ามีเนาะ
ครับผม
เผาไฟแล้วก็แกงก็ได้จ้ะพี่น้องก็สิหอมไปอีกแบบนึงจ้ะ เอ้ยบาทเดียว พูดอีกทั้งในพูดอ้ายตรงนี้พูด
เสียที่แต่เหงือแห้งบ่ได้เนาะ
แม่นจ้ะ คอยเอาละ
ทางสิสาผัดกรีดล่ำครับพี่น้อง
เออบ่เกินความสามารถของเฮาดอก นั่น พี่จ้า มาบักไง ยังอีกเด้
ยังอีกบ่
ยังอีกสองคูณข้างกัน สองนอจ้ะ
สามนี่แม่ป้ามิ
สามมีใครอีก
มันดีฟังนั่น
นี่บ่ เท่านี้นี่บ่
บ่พี่
นี่
เออหนึ่งหนึ่งสองสามแมน
หนึ่งสองสามนี่ เออไป ได้แล้วนอหนึ่ง นอที่สองบาท นอนนี้กรีดแน่เนาะ
เขาทั้งผีและงาม
ทางคุณบ่บ่เปลี่ยนทางกันจ้ะ สุดดามเสียมพอดีเลยพ่อป้ามิ
สุดเลยวะ
สุดหน้า
ได้เลยละ
ได้อยู่ นี่นี่สามหนอเฮา นี่พี่อีกบานหิว พี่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  มึงเนี่ยจ้ะพี่น้อง หน่อไม้แม่ปลาหมี ถึงน้ำทั้งน้อยใหญ่จ้ะ เอ้ย อีกเนาะ อันนี้เอาเลยจ้ะ
เขาทั้งผี
บาทหนึ่งเด้อขอบาทหนึ่งเด้อบาย <laughs> บ่แม่นบ่แม่นเอาไหม
เขาทางธนัดเหงือได้ที่นอ
แม่นจ้า
ขอบาทหนึ่งเห็นไหมครับพี่
ขอบาทหนึ่ง ตัวนี้บ่ได้ขอบาทหนึ่งดอก กรีดเนาะ
ขีดทั้งก้อขีดทั้งกล่องครับพี่น้อง
บ่เป็นหยังแม่ปลาหมี่ซ้ำเลย
ได้แล้วเนาะ
เออ นั่น โอ้ยมันเอาใส่เสียมมาโกโก้ เก็บใส่กระตาจ้า เอาไปร่วมกันไว้จ้ะ สองก้อนนี่กินบ่เบิด โอ้หมอนี่ใหญ่เงาเฮ นี่ของก้อนนี่เบิ้งสินับให้พี่น้องเขาเบิ้งจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่จ้ะก้อนนี้ได้สิบห้าก้อนนี้ได้สิบสี่จ้ะไปจ้ะพี่น้องไปลุ่นก็ฟังโดมเนาะวันนี้เนาะ
ครับผม ว่าแต่เขามาหอนอ
พี่น้อง ยืนสาบลาบจ้ะ
<laughs>
นี่
เขาถือทางซับบ่ล่ะ
สมบูรณ์ดี ยังก็
เขาถือทางซับบ่
ซ้ำแล้วพอประมีเอ้ย มาถึงทางกระซับได้ซ้ำดิ
บ่ถือก็อวยเอาใหม่
นั่นเอ้
เอ้ย
ย พูน หน่อยๆที่เฮาจงไว้พอประมี
เอาเป็นหนออยู่ตัวแล้วเนาะ
เป็นละเนาะแปดเก้ามือเก้ามือ อุ้ยบ่แม่นสองบาท นี่มึงนี่
นี่ครับพี่น้อง
ถ้าผุนก็มีอีกถ้าพี่ก็มีอีกเอาท่านี้ก่อนเนาะ
เอาเลย
ยืนสาบหลาบ
ทดสอบคอมเมนต์
เดี๋ยวสอบคอมอ่ะขอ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 บาทหนึ่ง
เอ้ยอย่าค่อยๆจะขอบัตรหนึ่งโอ้บัตรหนึ่งอีหลีครับพี่น้องอือ
นะ
อือ
เป็นจังใด เป็นไดพอปะมีเป็นได
อาศัยอาศัยงัดเนาะ
บอกแล้ว เฮ้ยแม่นโพด บอกแล้ว
ตัวนี้ซับยากแน่ครับ
ไม่ยาก
ซ้ำเลย
ซ้ำแล้วนี่ บอ ซ้ำแล้ว
โอ้
พูด
แบบแสบตัวนี้
แบบแซ่บ
ยี่ห้อเนาะเพิ่นนี่เนาะ
<laughs> โอ้เอาอีกก่อนเอาอีกก่อน
ออกมาไกลขนาดเนาะ
แมน
อือ
มือ
สีก็เป็นตาแสบ
ขาแข็ง นั่นเอาข้างในก่อน นี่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 พี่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 
ทับแต่บ่ทางนั้น
นี่เอาตัวนี้ก่อนนี่นะตัวนี้ก่อน เพราะว่ามีตัวเขาทางพี่เนาะ เรื่องการลองซอง หยิบได้บ่ หยิบแน่เด้อจ้ะพี่น้อง
ดา ดาหดทางหลังเนาะ
แม่นจ้ะ ทำเสียมยาวโพดบ่
พอหักเอาได้บ่
เนี่ยได้อยู่
ตัวนี้ซับได้บ่ล่ะ
เปลี่ยนกันแล้วบ่อันนี้
ปล่อยไว้เป็นหยังล่ะแม่ป้ามิ
แม่นจ้ะให้เพิ่นยาวกว่านี้เนาะ
เอา หน่อยยาวๆก็มีอยู่
เอาหน่อยยาวๆจ้ะ นี่เอานอนนี่ เห็นบ่
บ่เห็น เปลี่ยนข้างกัน
เห็นจ้ะ
อืม มองเดียวเนาะ
แม่นจ้ะพี่
กินแตกๆคันแต่ก่อนนี่ก็ จิลุทีนี่เนาะ
แม่นจ้ะ เดี๋ยวนี้อีหยังแต่ก่อนจุลุตอนนี้อีหยังพอปะมี่
ตอนนี้สวดเลย
ตอนนี้สวดจ้ะ
แบบเฮ็ดละโงก
แต่ผมก็มีแบบใครแบบจุลุเนาะแบบเมื่อนตาจ้ะ
แม่น
แบบนี้สวด
ไปใส่มาใส่ก็พกยากันยุงเด้อครับพี่น้อง
ยุงหลายแห่งจะเฮากระโพกอยู่เนาะ
ครับผมน้ำปลาเฮ็ดก็หลายเนาะยุงเนาะ
จ้ะ กลางกอจ้า อ่า ซับเป็นซับจ้ะพี่น้องมือนี้ เฮ้ยผุนเนาะ
เอาไว้ก่อน
เอาตัวนี้เนาะ เอาตัวเพิ่น ยืนนี่จ้ะ หามีพี่น้องเพิ่นมา โทรมาสั่งเนาะพอบะหมี่เนาะ
ครับผม
สิมาซับให้จ้ะ เอ้ย จ้ะพี่น้อง นอนนี่
ตาที่สามเลยครับก็ที่สามคือกันเนาะ
แม่นจ้ะ หนึ่ง <laughs> สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบห้า สิบสี่ สิบ ไปอีกเนาะพอบะหมี่เนาะ
ครับผม ข้อนี้เพิ่นสิออกบ่ดีปานใดครับพี่น้อง
ดุย
เลยบ่ค่อยมีหอยเนาะ
จ้ะ ขาวจูนพูนขาวจูนพูนพอปะมีเอ
โอ้ย
ขาวจูนพูนขาวจูนพูน อะไรเนาะ
อ้าว อือ
อุ้ย
ผมดงครับพี่น้อง
เป็นแต่แสบแห้ง ก่อนนี่สิบ่ค่อยได้ซับปานใดจ้ะเพราะว่า บ่มีหอยปานใดเนาะ
ครับ มาก็บ่เห็นครับเพราะว่าเพิ่นหกเฮาก็บ่ได้เคลียร์เนาะ
แม่นจ้ะบัดนี้ก็เริ่มฝนตกดีก็เริ่ม ใบเจ็บเนาะ โอ้ยเป็นแต่ได้เลิกอยู่
นั่นเด้ บ่แม่นแม่นบ่เคลียร์ว่าหั่นนั่นเด้
หน่อหนึ่งจ้ะ
บ่ใหญ่แฮงเนาะ
แม่นจ้ะ ซับให้เพิ่นแตกดีๆก่อนนี่
โอ้พี่เพิ่นออกจากเงาพี่แม่ปะนี่
บ่บ่มีบ่
บ่ถือทะ ทางนี้ก็ซับบ่ได้เนาะ
กรีดเนาะ โอ้ย น่าถือตากล่องมือกล่องเลย กรีดแห้งจ้ะแน่เมืองเทิงนอกคือบ่กรีดเด้อจ้ะพี่น้อง
ตากล่องหมุดเข้ามาครับ
เฮ้ย ต่างเธอเลอะ เฮ้ย ขาแข็งจ้ะ อีกนอจ้า โอ้ยมันบ่แม่นไปปานไหน มาถึงทางบ่ โอ้ยแม่นอีหลี นอน้อยๆคือบ่แม่นแท้บัดนอใหญ่คือแม่นแท้ เอ้ยนอนเกิดกลางกอ
ถึกนี้ไปอีกเนาะ
คือมีไปอีกจ้ะ อะไรคือเก่าคิดว่า บ่เกินความสามารถของเฮา เฮ้ย พี่อีกพี่ เอ้ย โอ้ใหญ่แห้งพอป้อมพี่ ทางนี้เนาะขากันจ้ะ อืม เฮ้ย มีแต่เค็งๆจ้ะ
สองก่อเนาะ
จ้ะสองกอเด้อจ้ะนี่
ก่อละเล็กละน้อยครับพี่น้อง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดกอนี้งะนอนนี่งามแห้งจ้ะ แปด เก้า สิบสองกอนี่บ่ค่อยได้ซับเนาะพอประมีเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นกอเก่าแห้งจ้ะ
ครับผม
อ้าว เหลืออีกเนาะพอประมีเนาะ
ครับไปอีกโซนหนึ่งเนาะจึงจะเอามารวมกันครับ
แม่นจ้ะ มาอีกโซนจ้ะพี่น้อง โซนนี่สิเป็นนอแดงๆจ้ะ โอ้ ลงเดือดฝนเนาะ
มันเพิ่นได้ตั้งขึ้นแล้ว แก่ตัวใด
เออ นี่ละจ้าเขาว่านอนละเป็นโล พูด
ครับทางไหน
รับตั้งผิดละ
ลอยขึ้นสูงเนาะ
จ้ะ กรีดแห้ง ออกเลยได้พอปกติ
หนีบใหม่เนาะ
มีไหมไปดึงเอา อีกนอจ้า เอ้ยนอนนี่ มันก็บ่ธรรมดาจ้ะ อู้หอดเอาให้จ้ะพี่น้อง เอาเฮ็ดบ่ อุ้ย
ครับผมก็มาหอดเลยเนาะ
อีกโซนหนึ่งเนาะ
ครับผมได้มาอีกตาหนึ่งครับพี่น้อง
นับเบิ่งสิได้จักหนอ หนึ่ง สองโอ้มีแต่หนอใหญ่ๆจ้ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดจ้ะเจ็ดหนอจ้ะโซนทางนั้น เจ็ด เท่าไรแล้วจ้ะนี่ อู้ ลืมแล้วพี่น้องพี่น้องนับให้แม่ปามีนี่เด้อจ้า
เอาผลงานมื้อนี้ก็ หอบกลับบ้านแทบบ่ไหวแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
หน่อไม้งามๆครับ สรุปผลงานเลยเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
ให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับ คันสิบ่มาซับเพิ่นก็สิยาวทิ่มซื่อๆครับพี่น้อง
ประเภทหน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้องจ้า
ครับเฮ็ดหน่อไม้สมหน่อไม้ดองไว้ครับ ก็ถือว่าหลายเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้ะ
สุดยอดครับ เอาคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้าของวันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันด้วยเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า